ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับ รับส่งสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ กำลังจะมาเข้าโค้งที่บ้านโป่งนะครับแล้วก็ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถไฟขบวนสินค้านะครับที่ เก้าแปดห้า นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับจะผ่านบริเวณโค้งบ้านโป่งแห่งนี้นะครับเพื่อเข้าจอดนะครับ รับแล้วก็ส่งสินค้านะครับที่สถานีบ้านโป่งนะครับขบวน เก้าแปดห้า นะเป็นรถไฟสินค้านะครับที่วิ่งระยะทางไกลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับส่งพัสดุนะครับส่งด่วนเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพัสดุของบริษัทแนวหน้านะฮะรับส่งสินค้าแนวหน้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาโดยทางรถไฟนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งด่วนนะฮะวันเดียวถึง เห็นหน้ามาแล้วนะครับหน้าขบวนมาแล้วแน่นอนนะฮะ GEA ครับ เห็นหน้าก็รู้นะครับว่าทำขบวนโดย GEA นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น number ครับว่า number อะไรมาแบบว่าสบายๆมากเลยนะครับเข้าโค้งบ้านโป่ง GEA สี่ห้าสามเก้านะครับ เสียงชิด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 นะครับเสียงลมนะเสียงลมชิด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 นี่นะครับกำลังจะเข้ารับส่งสินค้าที่สถานีบ้านโป่งนะครับนี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับขบวนสินค้า เก้าแปดห้า นะครับ เข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ